มาดามออสซี่บินตรงเพื่อเข้าพบอาจารย์ และพาพระลูกศิษย์ พระลูกชาย และก็พระอาจารย์ที่นับถือเข้าพบด้วยนะคะ เพื่อปรึกษาสภาวะธรรม และปรึกษาเรื่องภารกิจของสงฆ์หลายๆอย่างที่ยังกังวลใจ ได้รับสิ่งดีมากมายเป็นตัวการันตีค่ะ ว่าสิ่งที่ได้รับไปจากอาจารย์นั้นช่วยชีวิตให้รอดและได้รับสิ่งที่ดีๆมากมาย ก็ขอบคุณนะคะ ในจิตสำนึกที่ตระหนักรู้บุญคุณของผู้ที่ช่วยชีวิตนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่อนุญาตให้อาจารย์เจ้าสัวเข้าไปเชื่อมร้อย เข้าไปส่งต่อ เข้าไปปรับจูนดวงชะตา คลื่นพลังงาน ให้ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ ในในระยะเวลา สาม ปีนี้ชีวิตพลิกดีขึ้นมากเลยนะคะ ก็ได้พาพระผู้ใหญ่เข้าพบ เพื่อที่จะพูดคุยและก็สนทนาธรรมกันในหลายเรื่องนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับลูกศิษย์ท่านนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญ ขอขมาขออภัยในสิ่งที่ล่วงเกิน หรือว่าคำแนะนำที่อาจจะไปทำให้ไม่สบายใจต่อพระครู หรือพระภิกษุที่เป็นเจ้าอาวาสด้วยนะคะ ก็ขออนุโมทนากับบุญบารมีแล้วก็วิทยาทานในคลิปนี้ด้วยนะคะ แชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นก็นัดเข้าพบผ่านแอดมินได้นะคะ ยินดีดูแลทุกคนค่ะที่มีบุญสัมพันธ์ดวงสมพงษ์กัน